วิธีการตั้งค่าเบื้องต้น ของนาฬิกานะคะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะ เปิดบลูทูธที่นาฬิกาก่อนนะคะ ให้เป็นแถบสีฟ้า ต่อไปเราก็เข้าแอปที่เราโหลดไว้นะคะ กดอนุญาตทุกอย่างนะคะ ที่เกิดขึ้นมานะคะ แล้วก็ตกลง ตามคลิปเลยค่ะ มันก็จะขึ้นหน้านี้นะคะ แล้วกด เปิดใช้งานทั้งหมดนะคะ อนุญาตข้างบนค่ะ เข้าไปตรงอุปกรณ์ เข้าสแกนอุปกรณ์นะคะ เช็คดูนะคะว่าบลูทูธยังเปิดอยู่ไหม เปิดอยู่นะคะ ขึ้นมาแล้วค่ะ WS 007 ค่ะ กดเชื่อมต่อเข้าไปได้เลยค่ะ จับคู่นะคะ เสร็จแล้วมันจะให้เราเข้าไปตั้งค่าที่บลูทูธอีกนะคะ กดอนุญาต แล้วก็กดตกลง มันจะไปที่หน้าบลูทูธค่ะ กดเลือกเมนูบลูทูธได้เลยค่ะ จะขึ้นบลูทูธอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็น WS 007 Core นะคะ เราเลือกตัวนี้ได้เลยค่ะ เบื้องต้นแล้วโทรศัพท์ จะต้องเชื่อมต่อ 2 ตัวนี้นะคะ ถึงจะใช้งานที่นาฬิกาได้ครบ ทุกฟังก์ชันค่ะ ต่อไปเราเข้าแอปดู เรามาสแกนหาอุปกรณ์ดูนะคะ ว่าเชื่อมต่อไหม นี่ค่ะ